สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ วันนี้เราจะ มา เพาะ เอากระท่อมลงถาดเพาะกันครับ เพิ่งได้มาเมื่อวานครับพันเหรียญทองส่งตรงมาจากสงขลา ก่อนอื่นแล้วก็มีถาด แล้วก็มีดินเพาะ เป็นพิษมอส ซื้อมาจากแมคโครโฮม เรามาเริ่มกันเลย นี่คือดินพิษมอส ที่เราไว้สำหรับการเพาะโดยเฉพาะ อันนี้พันเหรียญทอง สั่งมาจาก สงขลา ดินพอประมาณ สูงหน่อย เพราะถาดมัน ลึก แล้วก็ใส่ดินพิษมอสมากหน่อย จะได้โดนรับแสง มันสำคัญอยู่ที่แสงครับ เพราะเมล็ด เกลี่ย ก้อนใหญ่ๆก็ขยี้ให้มันแตก ประมาณนี้ประมาณ 2 ข้อมือ เพราะระถาดมันลึก ถ้าเราใส่ ดินเพาะน้อยไป ก็จะไม่ได้รับแสงบังขอบ นี้เราจะเพาะแบบปิดกันครับ มีไม้ให้มันเกลี่ยให้มันเสมอ เสร็จแล้วเราก็หาน้ำมาลด ให้มันเปียก น้ำมาลดให้มันเปียก ผมจะผสม ไตรโค เดอร์มา เร่งรากเร่งการงอก ช่วยเพิ่มการงอก ในเมล็ดพืชครับ ผมจะผสมนี้เข้าไปหน่อย ใส่น้ำ มาสักครึ่งฝา ฉีดน้ำให้เปียก เพราะเราจะทำแบบปิดกัน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองไปทำดูได้นะครับ การเพาะเมล็ด กระท่อม ไม่ยากอย่างที่คิด ต้องมีดินเพาะของมันโดยเฉพาะครับ เป็นพีทมอส ถ้าดินอื่นก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ อันนี้ผมสั่งพันเหรียญทอง กับแตงกวามาจากสงขลา วันนี้เอาเหรียญทองก่อน เปียกชุ่มสักหน่อย ครับพอรดน้ำชุ่มได้ที่แล้ว ต่อไปเราก็ จะมาโรยเกสร กระท่อมกัน นี่ร้านนี้ดีครับ เป็นเกสรมาล้วนๆเลย มีโอกาสน่าจะสั่งซื้อใหม่ นี่มาจากสงขลา บางเจ้า มันมีแต่เมล็ด เราต้องมาขยี้ใหม่ อันนี้เป็นเกสรมาเลยครับ สะดวกง่าย ต่อการโปรย มันน่าจะได้สัก 5-6 ถาดอยู่ผมว่านี่ถุงนี้ เพราะเป็นเกสรล้วนๆเลย นี่พันเหรียญทองครับ โอ้ เยอะไป เมื่อวานเมื่อก่อนเอา ก้านแดงห่างก้างลงแล้วก็ก้านแดง อย่างแตงกวา พรุ่งนี้ค่อยเอาแตงกวาลง บางๆมันจะยาก เวลาเรา ถอนถ้าหนาไป นี่ก็หนาแล้วเนี่ย มันจะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ครับ ใครปลูกก่อนรวยก่อนมีก่อน สนใจสอบถามได้นะครับ เหลือเยอะเลยเทมากไป ทำไงดีล่ะ เอาคืน โอ้ยเสียเยอะไป ครับขั้นตอนต่อไปก็ใช้พีทมอสนี่โรยหน้าสักหน่อยครับ ให้เขาปิดจับเกสร ไม่ให้ปลิวไปไหน เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ไอ้เจ้านี่ก็เดินกวนเหลือเกิน เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า จะงอกสมบูรณ์ดีขนาดไหน ติดตามกันนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็โรยน้ำอีกหน่อย เพราะเราจะทำแบบปิดกัน ชุ่มเลย อีกสักหนึ่งอาทิตย์เรามาเปิดดูกันพร้อมๆกัน ตอนนี้ที่พันก้านแดง ต้นโตแล้ว สมบูรณ์สวย ใครอยากได้เดี๋ยวจะ ที่อยู่ไว้ใต้ลิงก์ นี่คือพันเหรียญทอง เพราะ ใช้ดินพีทมอส ของเวน มอน หาซื้อไม่ยากครับพีทมอส แล้วก็โฮมหรือโกบอนก็มี ครับผมขั้นตอนต่อไป แล้วก็จะ มาเอา ถุงคลุม เพราะเราจะทำแบบปิดนะครับ นี่เป็นพลาสติก ถนอมอาหาร มาคลุมกันเลยครับ ซื้อไม่ยาก หมดละ อันนี้มันเพราะว่ามันใสที่สุดแล้ว เพราะพืชกระท่อมนี้ต้องการแสงครับ ถ้าโดนแสง เยอะก็ออกเยอะ ใสบาง ผมลืมใจ ตัดนะ โอ้โหมีดก็ คมเหลือเกิน ลงละ พลาสติกถนอมอาหารนี่ ถุงก็จะใสครับ ใสสดๆ ถ้าโดนแสงทั่วถึงเขาก็จะออกเยอะ เป็นอันเสร็จขั้นตอนครับ ต่อไปเราก็จะไปวาง ถาดกระท่อมใส่ตรงที่เขา มีแสงสว่างเพียงพอ ไปกันครับ ครับก็เป็นอันเสร็จครับ ขั้นตอน การเพาะเมล็ด กระท่อม แบบปิด นี่คือแบบปิด ผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ ห่อหุ้มด้วยถุง ถนอมอาหาร เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งเราค่อยมาดูกัน ตัวนี้จะเป็นเพาะแบบเปิด ออกดีมากเลย ดูสิครับ เพราะว่าถาดเพาะเขามันต่ำ ไม่บังแสงเลยทักทิศมันก็เลยออก เกือบหมดทุกเม็ดเลย ต่างกับตัวนี้ ตัวนี้จะขอบสูง เห็นไหมครับ ก็เลยออกน้อยหน่อย เราต้องหาซื้อถาดเพาะ ที่มันขอบไม่สูง เหมือนตัวนี้ จะได้ออกเยอะๆ อันนี้เป็นแบบเปิด เราไม่ได้ แบบเปิด อันนี้แบบปิดอันนี้เป็น ก้านแดงหางกั้ง ตัวนี้เป็นก้านแดง ทำแบบเปิด ออกดีเลยครับ ขอให้เขาโดนแสง อันนี้ก็เป็น พันธุ์ ก้านแดงหางกั้ง มี4ถาด อันนี้เพิ่งได้3วัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลัง อีกสัก7วันเราค่อยมาเปิดดูกัน ว่าเขาจะออกดีขนาดไหน ครับผม สวัสดีครับ